กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Mobile แล้วนะครับผมซึ่งเราไม่ได้เล่นมาเป็นเวลากว่าหลายซีซั่นเลย จากที่เราเล่นกันอยู่ที่ซีซั่น 6 ตอนนี้เข้าไปสู่ซีซั่น 13 เอาซะแล้วนะครับผม อยู่ในธีมของ Winter War นะครับผม ซึ่งใน Battle Pass ครั้งนี้ก็มีตัวละครใหม่และปืนใหม่ มากมายเลยนะครับผม ผมจะอธิบายให้ดู คนแรกนะครับก็คือ Ghost นะครับผม แล้วก็ Park นะครับผม แล้วก็ Golem นะครับผม ที่ไม่ได้ Golem ที่ไม่ได้มาจาก Minecraft นะครับผม แล้วก็ Adler นะครับผม หน้าดูแตกต่างจาก comic มากเลย เนี่ย หน้าดูแก่แก่แล้วก็มีปืนใหม่นะครับผม นั่นก็คือ ในซีซั่นนี้ก็มี score streak ใหม่แล้วก็ปืนใหม่นะครับ ซึ่ง score streak อันใหม่อันนี้ก็คือเจ้านี้นะครับผม EMP แล้วก็ปืนใหม่กระบอกหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ นี่ครับ MK2 นะครับผม ซึ่งเป็นปืนสาย AR ที่ค่อนข้างที่จะดีดนะครับ แล้วก็ปืนใหม่อีกหนึ่งกระบอกนะครับก็คือ QXR นะครับผมหรือใน Call of Duty Modern Warfare ก็คือปืน MP7 นั่นเองครับผม ซึ่งผมขอเรียกปืนนี้ว่า MP7 แล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมเรียกจนติดปากแล้ว นะครับ แล้วก็การอัปเดตใหม่ก็คือไม่แสดงลักษณะของตัวปืนนะครับ แบบตัวกะโหลกกะลาอะไรไปก็เอาออก ซึ่งวันนี้เราจะมาเก็บเลเวลปืนกันด้วยนะครับผม ซึ่ง ปืนนี้มี perk พิเศษประจำตัวนั่นก็คืออันนี้ครับระยะการสั่นลบ 30%เลย แล้วก็อัตราการลั่นเพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งปืนนี้จะเป็นยังไงตอนเราไปเล่นใน multiplayer จะเป็นยังไง ไปดูกันนะครับผมด่านแรกที่ผมจะเอาไปลองลุยกันเลยนะครับผมนั่นก็คือด่าน Shipment ปี1944นะครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับผมขออภัยเลยนะครับผมที่มันมีไอคอนอะไรสักอย่าง คือในตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันจะมีไอคอนเปอร์เซ็นต์ 83%จากการวัดอุณหภูมิของเครื่องการทำงาน หนักของเครื่องนะครับผมถ้าในวิดีโอไม่เห็นก็ดีแล้วครับแต่ของเรามันยังค้างอยู่เลยเนี่ย ซึ่งผมก็เล่นไปสักพักเลยครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเก็บเวลปืนนี้ กันเลยนะครับแหลก โอ้แหลกแหลก แหลก โอ้แหลก โอ้โห4 คิวรวดแหลก นี่
Captured B. Captured Alpha.
โอ้ อะ
Losing Bravo. We captured A.
อุ้ย มันเหยียบ เม็ดได้ไหม ไม่เป็นไรครับ ระเบิดระเบิดระเบิด
Capturing C.
ตัวพลาด headshot เอา
Losing Alpha.
headshot เลย
Lost Alpha.
ไม่ได้ headshot
It's up team. Enemy UAV spotted.
headshot อีกแล้ว ได้เวลาใช้ของด
Objective almost complete.
ี
Keep it up. Friendly Predator missile inbound.
โอ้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  นี่เลยแล้วก็ได้ แล้วเมื่อกี้นี้มันพลาดคนคนหนึ่งออก
Lost
ได้ไงเนี่ย
XS-1 Goliath is ready.
Juggernaut
Capturing Bravo.
ซึ่งในซีซั่นนี้นะครับเขาก็จะได้ปรับปรุงแอนิเมชันของการ reload ปืนและเพิ่มแอนิเมชันใหม่ๆให้กับปืน
Losing A.
หลายๆปืนเลยครับ บาง ปืนที่
Enemy UAV spotted.
อย่างเช่นปืนนี้นะครับ คือแต่ก่อนมันจะยิง
Heads up.
แบบมันจะเร็วกว่านี้ ครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
Enemy UAV spotted. UAV online.
แต่แบบใหม่นะครับ คือมันจะแบ่งเลยนะครับผมคือแอนิเมชันแบบเก่านั้นจะอยู่ในช่วงที่แบบ reload กระสุนตอนที่รีกระสุนยังไม่หมดแม็กนะครับผม
They're hurting.
พูดเยอะจะตาย โอ้ย
Nice work. Get ready for the next round.
ซึ่งตอนนี้ปืนอันนี้ของผม MP7 หรือ QXR เนี่ย
Capture the objectives.
ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ เลเวล
Enemy taking Alpha.
10อยู่นะครับผม ดูกันนะครับเลเวลแล้ว โอ้ โห
Capturing B.
เสียกระสุนฟรีไปหลายนัดมาก
Captured Charlie. Captured Bravo.
กระสุนมันเหลือเพื่อน
Capturing A. We've taken the lead. VTOL on standby.
โอ้ วีโท มานั่งปาดเพื่อน แล้ว
Friendly VTOL inbound. UAV online.
เฮ้ ยเฮ้ย อย่ามัวแต่ยืดโอ้มีคนเห็น เฮ้ยเห็นนะเห็นนะ
Capturing Alpha.
ว้าว
Lost Bravo.
คะแนนเราก็ ชนะแล้ว
Heads up team. Enemy UAV spotted. Capturing Bravo.
นี่มันต้องปาดสละโอ้ UAV มา โอ้
Capturing B. UAV online.
มันต้องปาด
Destroyed enemy's UAV.
ยา
Destroyed enemy's UAV.
พัง โอ้ปืนใช้ยังไม่หมดเลย ดูนะครับผม ดูนี่ปังปัง โอ้นี่มัน ดูนะครับ Happy Holiday ต้อนรับคริสต์มาส แล้วนายไปทำอะไรบนต้นไม้น่ะ ว้าวดูรับ 4,000 แต้มด้วยนะครับผม ว้าวได้เฮลิคอปเตอร์ใน Battle Pass ด้วย ฆ่าไป32 kill ไม่ธรรมดา ดูแล้วนะว่าปลดล็อกอะไร เดี๋ยวกันนะ มันมีอะไรสักอย่าง19 อัน มันต้องปาด ไปใส่ปิดอัน ไปไม่ถึง แต่ก็ใช้ นี่ครับผมได้ลายขาโม่มาตั้งเยอะตั้งแยะ เขาดูลายเสือแดงดำเลยโอ้ ลายนี้เข้ากับปืนนี้มากเลยครับผม โอ้โห ลำกล้องสารพัดประโยชน์ ปลดไปถึง14เลยทีเดียว เดี๋ยวแมตช์หน้าเราดูต่อกันต่อนะครับ ครั้งนี้นะครับผมลองเอาไปปาดในโหมด Nuke ใน map Nuketown กันนะครับบ้าง Nuketown นะครับผมเพราะว่าเป็นด่านระยะ ใกล้ถึงระยะกลางนะครับผม ผมคิดว่าผมจะเอาปืนนี้ไปทดสอบในทุกระยะด้วยเพราะผมก็เพิ่งได้เล่นปืนนี้ไม่นาน เองภายในวันนี้เองนะครับผม เอาอีก นี่ครับผม โอ้โห skin หล่อเท่หล่อเท่ ยิงหัวปิว ซึ่งศัตรูมันจะชอบออกมา โอ้ระยะกลางคุมง่ายอยู่นะ ผมบอกตาตรงนะผมว่าระยะกลาง ก็ถือว่าคุมง่ายอยู่พอตัว นึกว่าเพื่อน โอ้มันล็อกเป้าอัตโนมัติเลยนะ โอ้วันนี้ศัตรูเยอะ ทำสวนกระแส โอ้โหดูทุกคนดูสิผมปาดกระสุนจน เอ้ยมันเหลือ ใครยิง ปืนนี่ผมไม่ใช้ ใช้แล้วทิ้ง ไม่สนใจอู้ กระสุนหมดแล้ว โอ้ อ้อตายสูมันเหลือ
UAV online.
อะไร อะไร เดี๋ยวเราผมจะเอากระสุนปืนนะครับผม โอ้ แต่ได้ไม่ก็แตก นี่
Enemy down.
เหลือไม่เหลือก็มันยำ
XS-1 Goliath is ready.
ตายแล้ว
UAV online.
หมดอีกแล้ว อ้าว เพิ่งไม่สังเกตเห็นว่ามีแล้วก็การอัปเดตใหม่ อีกอย่างหนึ่ง
XS-1 Goliath incoming. XS-1 Goliath is landing.
นั่นก็คือระบบ เพลงสุดมันที่ใช้ คู่กับจังกันนอต
Objective almost complete.
หรือเอ็กซ์มันแหลกที่เราปิดเพลงได้ ผมแนะนำเถอะครับถ้าจะเล่นน่ะ ให้เปิดเพลง นะครับผมมันจะได้เข้าอารมณ์กับความแบบ ว้าบุกทะลวง อ้าว วิกตอรี่แล้ว โอ้ทุกคนเสียงเพลงยังอยู่ โอ้ปิ้ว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 เข้าขา แล้ว2,000 แต้ม
Mission accomplished. Good work.
25 คิวนะครับผมครั้งนี้ แล้วเราปลดล็อกอะไรบ้างเอ่ย กล้องเราเหลือนิดเดียวนะครับผม เมื่อกี้นี้เราได้อะไรมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทำ quest ปลดล็อกกันต่อเลยนะครับผม นะครับผมว่า ไปกันต่อยาวๆเลยครับผม นี่ครับผมประลองกันในระยะไกล ดูครับผมกับด่านลัส นี่ครับผม ทำไมหมอนี่หน้าตาคล้ายมาคารอฟจัง นี่ครับผม ด่านจากซีซั่นที่เราจากไปกันนาน โอ้ฝั่งนั้นเตรียมระเบิดแล้ว โอ้ไม่ใช่ฝั่งนั้นฝั่งเรา นี่ครับผม โอ้ ยิงโง่ให้เยอะ ยิงนึกว่าไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องมาลองกันด้วยวัด ฝีมือกันช็อตต่อช็อตกับปืนนี้ด้วยระยะไกลนะครับผม อู้ โอ้ โหระยะไกลสู้ AK ไม่ได้ จะไปไหนจะเล่นซ่อนแอบกันเหรอ วิระเบิดใคร โอ้ ดูมัน นี่โปรปะเนี่ย ไอ้นั่นมันถืออะไรอ่ะ อ๋อผมไม่ถามละ มาปาดปืนนี้ด้วยระยะไกลกันดีกว่านะครับผม
Enemy UAV spotted.
โอ้โห ไหน UAV อยู่ไหน โอ้โอ้บัก โอ้ ใครยิงข้างล่างเหรอฮัลโหลวอลเลอร์ โอ้โดนยิงอันนี้โดนยิงแล้วตายได้เลยอะ มินิกันแพ้ SMG ได้ไงครับเนี่ย ยิงปืนพก
Predator missile on standby. Kill confirmed.
มันต้องปาด
Predator missile inbound.
นี่ครับผม ไอตัวของ Predator Missile มันเปลี่ยนรูปให้เหมือนเข้ากับ Call of Duty มากบน PC มากขึ้นนะครับผม
XS-1 Goliath is ready. Kill confirmed.
นายไม่เก็บเราเก็บ
Kill confirmed.
โอ้ แหลกมากครับเมื่อกี้นี้ ก็อุณหภูมิเครื่องสูงแล้ว ผมไปกันแหละ ซึ่งผมคิดว่าวันนี้เราไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกดจนกว่าจะถึง1 ล้านกันไปเลยนะครับผม เอาให้ขนาดนั้นเลยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ขอกราบลาไปก่อน สวัสดีครับ หรือที่จริงแล้วเจ้าของช่องคอลัมไม่ดีเป็นเจ้าของช่องเดียวกันกับ เกมเมอร์อินไซต์หรือเปล่านะถ้าเป็นคนภาคใช่คนเดียวกันแน่เลย